คลิปนี้นาตาลีขอฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะว่าบนความเป็นจริงนะคะ ไม่มีเด็กคนไหนที่เขาจะเกิดมาเพื่อเป็นเหมือนเด็กอีกคน พวกเขาเกิดมาเพื่อที่จะเป็นตัวของตัวเขาเองนะคะ พ่อแม่ทุกคนควรรักและเห็นคุณค่าในสิ่งที่ลูกของท่านแต่ละคนเป็น ดังนั้นพ่อแม่ทั้งหลายควรรักลูกให้เท่าๆกัน และดูแลจิตใจของลูกอย่างใกล้ชิดเป็นเพื่อนกับพวกเขารับฟังในทุกเรื่องของลูกท่านนะคะ สถาบันครอบครัวเป็นสถาบันหลักที่สำคัญต่อความมั่นคงของประเทศชาติ ดังนั้นเราจะมีพลเมืองที่ดีได้ อยู่ที่คุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังหลักสำคัญในการที่สร้างบุตรหลานของท่านขึ้นมาให้เติบใหญ่เป็นเยาวชน เป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนาสิ่งดีๆแก่สังคม ประเทศชาติ และแก่โลกของเรา คุณพ่อคุณแม่เป็นกลไกที่สำคัญมากของสถาบันครอบครัวนะคะ ฝากไว้ถึงคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ รักลูกให้เท่ากันค่ะ สวัสดีค่ะ